เราก็ทำหลายอย่างด้วยกัน หลายคอร์สเราทำด้วยกัน ผมก็อยากใกล้ชิดกับลูกใช่ไหมครับ คนนั้นก็หาอะไรทำด้วยกัน <laughs> ก็ทำแบบนั้นนะครับ ผมคล้ายๆเป็นลูกศิษย์ของลูกชายนะ
ก็เริ่มตอนที่อายุ 20 ปีครับ ก็ 17 ปีแล้วเรามีเพื่อนหนึ่งคนที่เป็นเพื่อน best friend เพื่อนรักนะครับ กับเขาก็เริ่มทำหลังจาก1 ปีไม่ได้เห็นกัน ก็เจอกันอีกก็รู้สึกได้ว่าเขาดีใจมากขึ้นกับเหมือนมีwell being แรงๆ หลังจากนั้นก็รู้สึกอยากลองด้วย ก็นั่งสองสามครั้งเองก็ เข้าใจว่าชอบมากอยากทำต่อ ก็เริ่มกับหนังสือก็อ่านหนังสือแรกเป็น Meditation for Dummies มีซีรีส์ใช่ไหมว่าเรียนอะไรก็ได้ for Dummies ก็ง่ายๆก็เรียน ก็เริ่มอ่านหนังสือก็ฝึกตัวเองก็หลังจากนั้นก็หาครูก็ไปนั่ง นานๆกับไป retreat ที่เชียงใหม่ก็ไป retreat เรื่อยๆก็ชอบมาก หลังจากนั้นก็คิดว่าโอเคต้องมีเหมือนครูดีๆ เหมือนอ่านในหนังสือใช่ไหมมีกูรูอะไรอย่างนี้ก็ไปหาที่อินเดียที่เนปาลก็ มีครูหนึ่งคนคนทิเบตก็รักเขามากก็ อยากอยู่กับเขาเนปาลครับ2 ปีครึ่งทิเบตมัน rich มากเลยมันมี tradition พันปีก็มีหนังสือหลายร้อยพัน <laughs> เขาก็มีเรื่องนั่ง ค่อนข้าง precise มากเลยก็ทุกอาทิตย์ตอนที่เรานั่ง6 เดือนใช่ไหม ทุกอาทิตย์มีอะไรที่ต้อง meditate นึกถึงก็มีหนึ่งอาทิตย์ที่ meditate ว่าสัตว์มัน suffer ยังไงมีหลายอย่างที่เขา suffer ใช่ไหมก็หลังจากนั้นก็เป็น vegetarian 1 ปี อ๋อก็เป็น Spiritist Center ก็ค่อนข้างคล้ายๆคริสต์นะครับ เขาเรียก Spiritist เป็นที่นู่นมัน mix หน่อยเป็นมันมี shamanism อะไรนิดหน่อยสักอย่างอะไรนั้นเลยพอที่นู่นก็เขาก็มีของตัวเองเป็น shamanism ของ indigenous กับมีคริสต์กับเขาก็ mix กันหมดได้อยู่ 11 เดือนก็ชอบมาก energy มัน แรงมากทำให้ สบายมาก ก็ฝึกด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็ทำงานแต่อยากมี balance ด้วยผมก็ชอบทั้งสองอย่างคิดว่า ดีถ้าอยู่ในโลกจริงด้วยใช่ไหมก็ทำงานกับ balance ดีมัน healthy ดี ถ้าฝึกอย่างเดียวก็ ไม่ติดกับ reality ก็ไม่ดีจริงๆตอนยังนั่งสมาธิ ส่วนใหญ่ก็นั่งสมาธิตลอดเวลาใช่ไหมก็ เวลานั้นก็นึกว่าน่าจะต้องมี plan B ด้วยตอนนั้นก็เริ่มคิดว่าชอบธุรกิจแบบไหนตอนนั้นก็เลือก property กับเริ่มศึกษากับทำคอร์สนะครับ
เรามีธุรกิจ หลัก3ช่วงธุรกิจอันหนึ่งที่เราก็ชอบทำแล้วก็เป็นที่ทำได้ยาวนานนะก็ อสังหาริมทรัพย์ ที่เราก็ทำในหลายประเทศอันนี้มอบให้ฟิลิกซ์ดูแลทีนี้ฟิลิกซ์ก็เป็น president ใน property อุตสาหกรรม healthcare มอบให้ลูกสาวแล้วก็บอร์ดที่นั่นนะก็ให้ทำ แต่ดีนี้ผมก็ลุยในพลังงาน ที่ก็คุณคาโรลินก็เป็นกรรมการ และในอนาคตอาจจะฟิลิกซ์อาจจะเป็นกรรมการด้วย นะครับพลังงานนะครับแล้วก็มีบริษัทเดินเรือนะที่เราก็ร่วมกัน นะครับเพราะว่า เรามีหุ้นส่วนที่เป็นผู้บริหารที่ก็เก่งมากๆเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรมาก นะครับ
ก็เรื่องนี้ก็คุยกันตลอดนะ ก็ชอบเป็นเหมือน passion ที่เราก็แชร์เมื่อก่อนก็เล่นโปโลแต่ตอนนี้ก็หลัง ผมก็มีปัญหากับหลังก็เล่นไม่ได้แล้วก็ตอนนี้ มีเรื่องนี้ที่
ครับทำด้วยกัน
แชร์กัน
แต่กำลังดูวิธีการนะที่จะปรับปรุงหลังของฟิลิกซ์เพื่อจะขี่ม้าได้ต่อ 34 ปีที่แล้ว ผมก็พาบริษัทที่ไปสวนโมกแล้วก็ทำสมาธิที่นั่นแล้วก็นอกจากนั้นนะครับให้ พระที่นั่นสอนเราว่าดำเนินการชีวิตยังไงคงเป็นคู่กันนะศาสนาพุทธกับทำธุรกิจและหลังจากนั้น ก็ชีวิตก็ยุ่งมากแล้วผมก็ต้องเป็น ผู้จัดการใหญ่ของB.GRIMMเพราะนั้น ก็ลืมเรื่องทำสมาธิ แล้วก็ไม่ได้อ่านหนังสือแบบนั้นแล้ว เพราะนั้นเมื่อฟิลิกซ์ก็สนใจผมคิดว่าโอ้ก็ดีนะ ก็ให้เขาเป็นคู่สอนผมครับทีนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงนะครับฟิลิกซ์ก็ทำให้ชีวิตของครอบครัวของเราก็ดีขึ้น นะครับเพราะว่าเขาก็นำเข้าความคิดของการ ทำสมาธิแล้วก็การไป retreat ไปเจอครูสอนที่น่าสนใจนะครับ เราก็ทำหลายอย่างด้วยกัน หลายคอร์สเราทำด้วยกัน ผมก็อยากใกล้ชิดกับลูกใช่ไหมครับคนนั้นก็หาอะไรทำด้วยกัน <laughs> ก็ทำแบบนั้นนะครับผมคล้ายๆเป็นลูกศิษย์ของลูกชายนะ